Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือของน้องชายผมเองนะครับ มารีวิวนะครับ หนังสือชื่อว่า The Good Life Secret นะขออนุญาตเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปของหนังสือให้ฟังสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกเขียนมา 9 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยน้องชายผมเองเนี่ยเขาก็สนใจการเขียนก็มาปรึกษาผม ซึ่งตอนนั้นผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะออกหนังสือมาสักประมาณ 2-3 เล่ม ผมก็เชียร์บอกว่าเขียนเลยน้องเขาก็เลยเขียนเรื่องเกี่ยวข้องกับการวิ่ง ซึ่งเขาเป็นคนที่ชอบวิ่งกับภรรยาของน้องชายก็เป็นคนชอบวิ่งเหมือนกัน ก็เลยเอาเรื่องที่ตัวเองชอบมาเขียน ตอนนั้นผมอ่านแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการวิ่งอย่างเดียวว่าเตรียมตัวยังไงเตรียมพร้อมยังไงอะไรแบบนี้ซึ่งก็คงมีคนสนใจแหละ เพราะว่าการวิ่งก็เป็นกีฬาฮิต แล้วก็คงมีคนที่อยากจะวิ่งด้วยอะไรเงี้ย แต่ด้วยเหตุผลใดก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเขียนจบแล้วน้องก็ยังไม่พิมพ์ออกมา แล้วก็เวลาก็ผ่านไปจนกระทั่ง วันหนึ่งน้องชายผมก็ลาออกนะครับ แล้วก็ไปเขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่ง เพราะการลาออกไม่ใช่แค่เดินไปบอกเจ้านาย ซึ่งเป็นผลงานเมื่อปีที่แล้ว เล่มนี้กลับกลายเป็นว่าออกมาก่อน นะ พอผลงานเล่มนั้นออกมาเสร็จปุ๊บน้องก็คิดถึงเรื่องของผลงานเล่มแรกที่เคยเขียนแต่ยังไม่ได้พิมพ์ แต่คราวนี้น้องไม่ได้เอามาพิมพ์เลยนะครับ ได้เริ่มต้นในการจะเรียกว่า rewrite ก็คือเขียนใหม่นะครับ ถามว่าทำไมต้องเขียนใหม่ เขียนใหม่ในมุมไหน คือพื้นยังเป็นเรื่องการวิ่งอยู่ดี แต่ว่ามุมของการเขียนใหม่คือ น้องชายผมใน 9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ตกผลึก แล้ว mindset หลาย ๆ เรื่องของน้องชายเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะการวิ่งครับ ซึ่งก็เลยกลายมาเป็นเรื่องหนังสือเล่มนี้คือ The Good Life Secret ก็คือ ความลับ ของชีวิตที่ดี เพราะตอนแรกเนี่ยน้องชายไม่ได้คิดว่าการวิ่งมันจะเปลี่ยนชีวิต แน่นอนการวิ่งจะทำให้เราได้ออกกำลังกาย แน่นอนอันนั้นชัดเจน แต่ก็นึกไม่ถึงว่ามันช่วยเปลี่ยน mindset ด้วย ธีมหนังสือมันจะเป็นลักษณะว่า เราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ทุกคนก็รู้เนาะว่าเราอยากสุขภาพดีเราต้องออกกำลังกาย แต่ รู้ทั้งที่รู้เราก็ไม่ทำถามว่าทำไม เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนที่ต้นทาง ต้นทางคือ mindset ของเรานะครับ เพราะฉะนั้น หลักการคือเราต้องไปที่ต้นทาง ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนกับปณิธานวันปีใหม่อะ เราแบบฉันจะลดน้ำหนัก ฉันจะออกกำลัง ฉันจะไปฟิตเนส เราทำได้ไม่นานเราก็เลิก เพราะว่า mindset เราไม่เปลี่ยน แต่เปลี่ยน mindset ไม่ง่าย ถ้าง่ายคนก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่น้องไปบังเอิญไปเจอว่า เฮ้ย การวิ่งของน้องเนี่ย มันทำให้ mindset เขาเปลี่ยนไปนะครับ ก็อ่านแล้วผมก็เลยได้ข้อคิดเอามาเล่าให้ฟัง เอามาเริ่มเลยนะครับ ข้อที่1นะครับ มุมมองที่เรานำมาปรับใช้กับตัวเราเนี่ยจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเรา และจะบอกว่าเราจะสามารถเป็นคนในแบบที่เราอยากเป็นได้หรือเปล่า มุมมองในที่นี้ก็คือ mindset เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือชวนคิดว่าเราน่าจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ต้นทางนะครับ เปลี่ยนที่ mindset โอกาสที่จะได้สิ่งที่เราอยากได้มันจะสูงขึ้นนะครับ ข้อ 2 ครับ วิธีที่เราใช้จัดการกับบางสิ่ง คือวิธีที่เราใช้จัดการกับทุกสิ่ง ยังไงครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากออกกำลังกาย แล้วพอเราออกกำลังกายได้สัก 2 สัปดาห์แล้วเรารู้สึกว่ามันยากจังเลยแล้วเราเลิก บางคนบอกมันก็แค่เลิกออกกำลังกายมันจะไป ซีเรียสอะไรล่ะ เชื่อไหมวิธีการ จัดการกับบางสิ่ง เช่นการยกเลิกการออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะทำให้เราคือหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยเราจะวิธีนี้ไปใช้กับทุกสิ่งแหละ โดยที่เราไม่รู้ตัว เช่น เราเจองานยากๆเดี๋ยวเราก็เลิก เราเจอความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเดี๋ยวเราก็เลิก เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการแก้ จุด ต่างๆ เหล่านี้มันคือการแก้บางสิ่งนั่นแหละ น้องเจอในเล่มนี้น้องชายผมเขาเจอในเล่มนี้ว่า การวิ่งนะยกตัวอย่างการวิ่งเนี่ยช่วงแรกๆมันจะลำบาก แล้วสักพักมันจะดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันจะโอเคเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เราจะเลยเข้าใจว่าอ๋อมันก็เหมือนกับงานแหละ เวลาเราทำงานอะไรใหม่ๆเนี่ยช่วงแรกๆมันจะดูขัดขัดไปหมดเลยยากจังเลย มันวุ่นวายจังเลยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปเหมือนกันวิ่งอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ข้อ 3 ครับ เราสามารถมีชีวิตที่ดีได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเลย อย่างน้องผมอ่ะเขาก็มีชีวิตที่มีความสุข มีชีวิตที่ happy ผมก็รู้จักเขาในแหละผมก็เจอเขาตลอดเกือบทุกวันเนี่ยนะครับ ถามว่าต้องรอแบบ 30 ปีว่าเปล่านะครับ สำหรับน้องเนี่ยการวิ่งก็ช่วยเปลี่ยนชีวิตเขา แต่เดี๋ยวผมจะมาเฉลยตอนสุดท้ายว่ามันไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเอาธีมหนังสือก่อนว่ามันไม่ต้องใช้เวลานานเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอ่านหนังสือเล่มนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณลองไปปรับใช้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาไม่นานเหมือนกัน ข้อ 4 นะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางลมได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนใบเรือเพื่อให้เรือวิ่งไปยังจุดหมายได้ เวลาเราจะแล่นเรือไปเนี่ยเราเปลี่ยนลมได้ไหมครับขอให้ลมพัดมาทางนี้ไม่ได้ครับ แต่คนที่เขาแล่นเรือใบเป็นเนี่ยเขาจะปรับใบเรือให้มันโต้ลม ให้มันวิ่งไปยังทิศที่เราต้องการเห็นไหมแบบเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าลมเนี่ยมันเปรียบเสมือนสิ่งแวดล้อมภายนอก ซึ่งเราเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับสิ่งแวดล้อมภายนอก แต่เราปรับทิศทางปรับ mindset ของเรา ปรับวิธีการของเรา ที่จะทำให้เราไปประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะนั้นอย่าไปเสียเวลาปรับแปลงสิ่งแวดล้อมภายนอกเพราะเราปรับไม่ได้เหมือนคุณแล่นเรือแล้วคุณก็ไปลุ้นว่าเมื่อไหร่ลมมันจะมาทิศนี้มันบังคับไม่ได้ฮะเราบังคับใบเรือเราได้นะครับ ข้อ6ไม่ใช่ข้อ 5 นะครับ การวางแผนและการเตรียมความพร้อมเป็นสิ่งที่สำคัญต่อความสำเร็จของเรา อันนี้ตรงไปตรงมามากนะ คนสำเร็จไม่ใช่คนแบบรอฟลุกนะครับยาก คือไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ผมว่ามี แต่ว่าในระยะยาวเนี่ย ผมว่าไม่เห็นหรอกสำเร็จครั้งสองครั้งอาจจะมีฟลุกได้ เพราะฉะนั้นการวางแผนการเตรียมความพร้อมก็เหมือนกัน ถามว่าไอ้ข้อคิดพวกนี้ น้องได้จากอะไร น้องชายผมได้จากอะไร ได้จากการวิ่งฮะ วิ่งนี้ต้องเตรียมนะครับ คุณอยู่ดีๆ คุณไปลงมาราธอนแล้วคุณไม่ซ้อมเลยเนี่ย คุณไม่ใช่ว่าไปไม่ถึงเส้นชัยนะ คุณเจ็บด้วยนะ คุณบาดเจ็บด้วยนะ อันตรายต่อสุขภาพด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนและเตรียมความพร้อมเนี่ยสำคัญมาก คนที่วางแผนเขาก็จะฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี ค่อยๆฝึกตามตารางเนาะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ วันพรุ่งนี้วิ่ง 42 โลเลย มันพังเลยครับ ร่างกายพังเลยครับ เขาค่อยๆ แล้วเวลาวิ่งมาราธอนเนี่ย ผมไม่เคยวิ่งนะ ต้องออกตัวก่อน มันจะมี step ว่าคุณต้องดื่มน้ำตอนไหนยังไง คุณต้องเติมพลังตอนไหนยังไงอะไรเงี้ย มันจะมีการวางแผนเตรียมความพร้อมตลอดเวลานะครับ ข้อ 6 นะครับ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนั้นคือปัญหาเนี่ย ปัญหานั้นจะไม่ใช่ปัญหาต่อไปครับ สิ่งที่เป็นปัญหาที่แท้จริงคือสิ่งที่เรายังไม่รู้ชอบคำนี้เหมือนกัน คือถ้ารู้ว่าเป็นปัญหามันจะไม่ใช่ปัญหา หรือถ้ามันยังคงเป็นปัญหาอยู่เป็นปัญหาที่มันแก้ได้ละเพราะเรารู้ ว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหม แต่ไอ้ที่ไม่รู้นั่นแหละปัญหาตัวสำคัญเลย ถ้าเทียบกับการวิ่งนะ ถ้าเรารู้ว่าตอนนี้เราเริ่มเหนื่อยแล้วมันจะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราจะชะลอการวิ่ง แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้สมมุตินะไม่รู้นะวิ่งวิ่งไปร่างกายเหนื่อยก็ไม่รู้ตัว น็อกเลยครับ จริงปะ เพราะเราไม่รู้ไง อันนั้นแหละตัวปัญหาตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นบทเรียนคือเราต้องเรียนรู้นั่นแหละนะครับ ข้อ 7 ครับ การพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตของเราครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกการพักผ่อนนะครับ โอ้ยเรามีงานเยอะต้องไม่พักจริงๆอ่ะกลับกันนะครับมีงานเยอะต้องพักครับ ถ้าคุณไม่พักเครื่องคุณไหม้จริงๆ เราต้องรีบไปเราไม่มีเวลาเสียเวลาไปเติมน้ำมันหรอกเราเคยคิดแบบนี้ไหมครับ เวลาเราขับรถ ถ้าเราคิดแบบนี้นะครับ น้ำมันมันจะหมดถังอยู่แล้วนะครับบอกจะไปแวะทำไมเสียเวลาตั้ง 5 นาทีไปเติมน้ำมัน 10 นาทีเติมน้ำมันขับไปเหอะขับไปเหอะเดี๋ยวจะไม่ทัน ทุกคนก็จะรู้ว่ามันจะลงเอยโดยการรถดับกลางถนน แล้วคราวนี้เสียเวลาหนักกว่าเดิมอีก เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตมันต้องมีแนวคิดแบบนี้ครับ การพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ น้องได้แนวคิดนี้มาจากอะไร คือก่อนวิ่งคุณต้องพักนะครับ คุณไม่ใช่ซ้อมวิ่งจนกระทั่งถึงตี 3วันนั้น แล้วคุณก็ไปวิ่งต่อเลย คุณไม่มีใครทำแบบนั้นจริงปะ เขาซ้อมนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ซ้อมคืนวันก่อนวิ่งแน่นอนฮะ อันนั้นคือคุณต้องพัก แล้วจริงๆเขาจะหยุดซ้อมก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ ข้อ8นะครับ อย่าเอาแต่สนใจในเป้าหมายจนกระทั่งลืมสิ่งสำคัญในชีวิตของเราไป จริงๆการวิ่งเนี่ยเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ อันนี้คือ mindset ที่ได้ที่น้องชายได้จากการวิ่งทั้งนั้นเลยครับ การวิ่งเรามีเส้นชัยอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณหวังแค่เส้นชัยอยู่เนี่ย ระหว่างทางคุณจะทรมานตลอดทางครับ แต่จริงๆแล้วความสุขมันอยู่ระหว่างทางนะครับ ความสุขที่คุณได้เห็นวิวสวยๆ ความสุขที่คุณได้วิ่งกับคนที่คุณรักหลายๆอย่างครับ ผมว่ามันเปรียบกับชีวิตน่ะถ้าเราพูดถึงเส้นชัยเราอยากเป็น CEO เราอยากจะรวยร้อยล้านพันล้านน่ะดีครับ แต่ว่าถ้าคุณอยู่ระหว่างทางคุณแบบเกลียดชีวิตคุณตลอดเนี่ยไม่คุ้มนะครับ มีความสุขระหว่างทางมาดูข้อคิดอันถัดไปนะครับ ข้อที่ 9 นะครับ รู้จักนิยามสิ่งที่สำคัญในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนนะครับ บางคนบอกอยากรวยอยากรวยไปทำไมครับ เงินสำคัญจริงครับ แต่เอาเงินไปใช้อะไรเหรอครับ เราจะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวคุณจะต้องเริ่มรู้นะสิ่งสำคัญของชีวิตคือการอยู่กับครอบครัว แน่นอนผมไม่ได้แอนตี้เรื่องเงินหรือว่าไม่ได้แอนตี้ความรวยนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะสละเวลาทุกอย่างทุกประการแล้วทำงานอย่างเดียว โดยไม่เจอหน้าครอบครัวเลยแล้วหวังว่าตอนเราอายุ 60 คุณจะได้spend time กับครอบครัว ผมพูดอีกครั้งนะครับว่าเราอาจจะทำได้ ซึ่งไม่มีใครการันตีว่าจะได้ด้วยนะ เราอาจจะทำได้แต่ว่าการ spend time กับลูก ตอนอายุ4ขวบกับตอนเขาอายุ30 ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องนิยามสิ่งสำคัญให้ชัดเจนนะครับว่าตอนไหนเวลาไหนยังไงนะครับ ข้อ 10 ครับ อดทนทำสิ่งที่จำเป็นก่อนครับ เพื่อความสำเร็จในชีวิต ก็ได้ mindset จากการวิ่งหมดทั้งนั้นนะที่เขียนมาหนังสือเล่มนี้ครับ แต่เดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายว่าเอ๊ะมันต้องวิ่งหรือเปล่าฟังแล้ว อาจารย์ทุกคนจะต้องออกไปวิ่งหรือเปล่า ตอบเร็วๆว่าไม่ใช่นะครับ แต่ว่าทุกอย่างอะ่ะตอนแรกมันต้องอดทนครับ มันไม่ใช่ง่ายๆ วิ่งวันแรกมันวิ่งมาราธอนไม่ได้ครับ มันอาจจะวิ่งได้แค่ประมาณกิโลหนึ่งก็เหนื่อยแล้วครับ แต่อดทนครับ ถ้าเราอยากที่จะ finish มาราธอนอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ มันต้องค่อยๆไปเรื่อยๆครับ สิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำก็ต้องทำครับ ข้อ 11 ครับ เราไม่ได้โดดเดี่ยว มีคนพร้อมที่สนับสนุนเราอยู่เสมอ ถ้าใครเคยไปงานวิ่งก็จะเห็นนะครับ ระหว่างทางเขาจะมีคนเชียร์คนนู่นคนนี้ เขาจะมีทีมช่วย support หรือแม้กระทั่งคนที่ไปซ้อมด้วยกันเนี่ย มันมีคนที่ช่วยสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็น mindset ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ เราไม่ได้โดดเดี่ยวเลยครับ มีคนพร้อมที่จะช่วยเราอยู่นะครับ ข้อ 12 ครับ บางครั้งการเริ่มต้นช้าๆอาจจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ผมเปรียบเทียบการวิ่งผมเคยวิ่งนะ ผมอาจจะไม่ได้เป็นนักวิ่งมาราธอนอะไรขนาดนั้น แต่ว่าผมเข้าใจเรื่อง mindset นี้เป็นอย่างดีนะครับว่า ถ้าใครเริ่มวิ่งด้วยการสปรินต์100 เมตรนะ คุณไปได้ไม่ไกลหรอก เผลอๆกล้ามเนื้อฉีก พัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเริ่มช้าๆ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง เหมือนกันนะครับในชีวิตถ้าเกิดใครอยากเร่งที่จะรวยเร็วๆเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนหลอก เพราะว่ามันยากมากไง แล้วสุดท้ายเนี่ยต่อให้คุณไม่ได้โดนหลอกนะ คุณแบบทำงานไม่พักเลยหามรุ่งหามค่ำเดี๋ยวคุณก็ป่วย เดี๋ยวคุณก็ไม่ไหว มันธรรมชาติมันสอนให้เราให้ช้าอยู่แล้วครับ ถ้าคุณไม่ช้าเดี๋ยวคุณจะถูกบังคับให้ช้าเอง โดยสุขภาพเป็นตัวบังคับคุณนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นช้าๆครับไม่ต้องเร่งไปไหนฮะ13 นะครับ พยายามแวดล้อมตัวเราด้วยคนที่มีจุดหมายเดียวกันกับเรา คุณอยากวิ่งให้จบ คุณไปวิ่งกับกลุ่มที่เขาชอบวิ่งฮะ แล้วคุณจะวิ่งจบ แล้วคุณจะวิ่งได้ ถ้าคุณไปแวดล้อม ถ้าคุณอยากเป็นนักวิ่งนะ อันนี้ก่อนนะ คุณอยาก finish มาราธอน คุณอยากจะวิ่งได้ดีเนี่ย แต่คุณแวดล้อมด้วยคนกินหมูกระทะ เขาก็จะชวนกันไปกินหมูกระทะ ผมไม่ได้ต่อต้านหมูกระทะนะครับ พูดไว้ก่อน แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างว่ามันไม่มีใครวิ่งกับคุณไง คุณแวดล้อมกับคนที่เขาชอบอีกแบบนึงคุณก็จะได้ทำกิจกรรมที่คนกลุ่มนั้นชอบอะ่ะ เหมือนกันนะครับในชีวิต คุณอยากประสบความสำเร็จเรื่องไหน คุณพยายามอยู่ในกลุ่มของคนที่สำเร็จเรื่องนั้น หรือคนที่ชอบทำเรื่องเดียวกันกับคุณ คุณอยากอ่านหนังสือเยอะๆใช่ไหม มา book club ไม่รู้ได้อ่านหรือเปล่านะ แต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันดีกว่าคุณไปอยู่กลุ่มหมูกระทะอ่ะ เพราะกลุ่มนั้นเขาอาจจะไม่สนใจหนังสือ ไม่มีใครพูดคุยหนังสือ ผมไปอยู่ book club เนี่ยมีแต่ซื้อหนังสือเต็มไปหมดเลย แต่ผมก็อ่านเยอะขึ้นจริงนะว่าผมเชื่อว่าคนใน book club ผมอะหลายคนก็เริ่มอ่านมากขึ้น อย่างน้อยๆมากขึ้นกว่าเดิมอะยกตัวอย่างนะครับ ข้อ 14 ครับ เราคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราอยู่ด้วยมากที่สุด อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นคำพูดของจิมโรน ซึ่งเป็นโค้ช life coach แล้วกันนะที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ ในทุกเรื่องนะคุณแวดล้อมด้วยตัวคนที่เขาคิดบวก คุณก็จะเป็นคนคิดบวกแบบนั้น ค่าเฉลี่ย คุณแวดล้อมด้วยคนที่เขาประสบความสำเร็จทางการเงิน คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการเงิน เพราะว่าเราจะซึมซาบกับคนที่เราอยู่ใกล้ชิดโดยธรรมชาตินะครับ ข้อ 16 ครับ อยากจะไปอยู่จุดหมายได้เร็วขึ้น สิ่งแรกที่ควรทำคือรับรู้สถานะปัจจุบันของเรา ถ้าคุณอยากจะไปจุดหมาย คุณต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไง คุณอยากจะวิ่งให้จบ คุณต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้คุณวิ่งอยู่ถึงจุดไหนแล้ว คุณอยากจะจัดการหนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้คุณมีหนี้อยู่เท่าไหร่ คุณถึงจะค่อยๆทำได้นะครับ เพราะนั้นรู้สถานะปัจจุบันเราก่อนนะครับ ผมข้ามข้อ 15 ไปครับ ขออนุญาตกลับไปที่ข้อ 15 ในโลกใบนี้มีเส้นทางที่เหมาะสมกับเราอยู่เสมอ คือไม่จำเป็นต้องวิ่งก็ได้นะครับ บางคนวิ่งแล้วรู้สึกฝืนหาอย่างอื่นทำครับ อาจารย์บอกว่าวิ่งแล้วมันได้ mindset ดีหนูก็วิ่งแล้วกันหนูไม่เอาละถึงแม้หนูจะเกลียดการวิ่งก็ตามไม่ใช่นะครับผมบอกแล้วเดี๋ยวผมจะขมวดปมสุดท้ายให้ครับว่า ผมอ่านแล้วไม่ใช่ผมก็วิ่งเคยวิ่งนะครับแต่พอวิ่งเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ผมในผมไม่ได้บอกวิ่งไม่ดีนะผมพูดไว้ก่อนดีนะครับแต่ว่าผมสนุกกับการตีแบดมากกว่าเนี่ยผมก็ตีแบดครับเอาแล้วงั้นอาจารย์ก็ไม่ได้สิ่งที่ในหนังสือเล่มนี้บอกไม่เลยฮะผมเอามาใช้ปรับได้เกือบทั้งหมดเลยครับเกือบทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกใบนี้มันมีเส้นทางที่มันไม่เหมือนกันครับมันไม่มี one best way นะครับถ้าเกิดบอกว่าการออกกำลังกายที่ดีที่สุดคือการวิ่งเท่านั้นเนี่ย การออกกำลังกายอย่างอื่นก็คงไม่เกิดขึ้นจริงปะ ไม่ใช่ครับ ข้อ 15 ไปแล้ว 16 เรื่องของจุดหมายไปเร็วขึ้นต้องรู้สถานะนะครับ 17 ครับการลงมือทำคือการสร้างประสบการณ์ให้กับตัวเราเอง ผมเทียบกับการวิ่งนะคุณอยากรู้ว่าวิ่งเป็นยังไงนะ ให้มาฟัง Nopadol's Story 10 รอบก็ไม่รู้ จนกว่าคุณจะออกไปเริ่มวิ่ง แล้วคุณจะไปโอ้วิ่งแล้วเหนื่อยวิ่งแล้ว fail ไม่ fail ครับสิ่งที่คุณได้กลับมาทุกครั้งในการวิ่งคือประสบการณ์ จริงนะ ทุกครั้งที่คุณทำอะไรใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่คุณได้กลับมาคือประสบการณ์หรือทำอะไรเดิมๆนั่นแหละคุณก็ได้ประสบการณ์ที่มันแข็งแกร่งขึ้นมีคนคุณนะชื่นชมนะต้องขอบพระคุณนะครับบอกอาจารย์ทำพอดแคสต์ดูไหลลื่นมากเลยชอบมากเลยอาจารย์พูดได้ไงเนี่ย ผมไม่เคยเรียนคอร์สการพูดนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่ามันพัฒนามาจากประสบการณ์ผมจัดพอดแคสต์มา 2,200 ตอนแล้วครับ 2,200 ตอนนี้เยอะนะครับ <laughs> มันทุกวันเป็นเวลา 6 ปีอะแล้วผมพูดแบบนี้ทุกวันวันนึงประมาณ 20-30 นาทีอะมันไม่คล่องขึ้นก็ให้มันรู้ไปสิใช่ไหมอันนี้คือการลงมือทำครับมันสร้างประสบการณ์ให้กับเรา 18 นะครับผลที่ยิ่งใหญ่มักจะมาจากการทำอะไรอย่างสม่ำเสมอ ผมพูดถึงพอดแคสต์พูดถึงวิ่งก่อนก็ได้คุณวิ่งมาราธอนเนี่ยคุณวิ่งครั้งแรกไม่ได้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังมันเกิดจากการซ้อมแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งวันหนึ่งคุณจะรู้สึกมาราธอนเป็นขนม คือคุณทำได้สบายๆเพื่อนผมทำได้แบบนั้น แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องมาราธอนนะครับ5กิโลก็ได้นะครับ3กิโลก็ได้10กิโลก็ได้แล้วแต่ระยะที่คุณเหมาะสมที่คุณอยากทำอ่ะ หรือพอดแคสต์อ่ะ ผมบอกโอ้โหอาจารย์ทำแล้วมีคนฟังเยอะจริงๆก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับต้องขอบพระคุณในคนที่ให้เกียรตินะครับแต่มันมาจากที่ผมทำ 2,200 ตอนครับ ทำติดกันมาประมาณ6ปีกว่าครับ ทุกวันวันละประมาณครึ่งชั่วโมงครับนี่เฉพาะอัดนะ20นาทีถึงครึ่งชั่วโมง หรือบางทีก็10กว่านาทีแต่ว่าทำทุกวันแบบนี้ ผลลัพธ์มันเกิดเองฮะ19ครับความยากลำบากมันจะเกิดเฉพาะช่วงแรกที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆถ้าใครเคยวิ่งอ่ะรู้เลยครับตอนออกไปวิ่งครั้งแรกเหนื่อยมากครับไม่มีใครนะไม่เคยวิ่งไม่เคยออกกำลังกายแล้วไปครั้งแรกฉิวสบายอะไรคงน้อยมากอ่ะเหนื่อยครับผมก็เคยเหนื่อย แต่สักพักเนี่ยมันจะผ่านไปครับอันนี้ก็เป็น mindset ที่น้องชายผมได้จากการวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรใหม่ๆ expect ได้ว่ามันคือเจอความยากลำบากตอนทำอะไรใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องตกใจเลย คือธรรมชาติเลย แต่อย่างเงี้ยทำให้น้องชายผมเขากล้าทำอะไรใหม่ๆ หลายเรื่อง เมื่อล่าสุดเนี่ยตอนนี้เขาบอกเนี่ยเขาแบบกลัวเรื่อง public speaking กลัวการที่ไปพูดในที่สาธารณะคนฟัง แน่นอนนะไม่เคยพูดไงเขาถามผมว่าแล้วผมทำไงอ่ะที่ไม่กลัวผมบอกว่าครั้งแรกผมก็กลัวผมกลัวมากกว่าเขาอีก แต่ผมพูดมาทุกวันเนี่ยนอกผมโชคดีในวิชาชีพผมมันพูดเยอะด้วย เป็นอาจารย์สอนก็พูดทุกวันทำพอดแคสต์ทุกวันไม่สอนอย่างวันนี้วันหยุดเนี่ยผมอัดวันหยุดนะผมก็ทำทุกวัน ผมยังพูดอยู่เลยนะครับ ข้อ 20 นะครับ ลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างโอกาสประสบความสำเร็จอาจจะเพิ่มขึ้น ไม่เคยวิ่งลองไปวิ่งดูฮะน้องชายผมไม่เคยพูดต่อหน้าสาธารณะตอนนี้เขาพยายามอยู่ครับ แต่เขาเอา mindset จากการวิ่งนี่แหละเขารู้ไงว่าพอมันทำอะไรใหม่ๆแล้วมันยาก เขาก็เริ่มทำสิ่งที่ยากแต่มันตอบโจทย์เขา ตอนนี้เขาก็ไปฝึกพูด เดี๋ยวก็ได้ขึ้นเวทีงานสัปดาห์หนังสือนะครับ เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยสำหรับคนที่อยากจะไปฟังนะครับ ถัดไปนะครับ ข้อ 21 อยากแก้ปัญหาได้เร็วและถูกต้องลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นดูอ่ะอย่างการวิ่งเนี่ยนะถ้าคุณอยากวิ่งให้ดีให้ถูกเนี่ยวิ่งด้วยตัวเองก็ได้แต่มันลองผิดลองถูกมันใช้เวลานานนะครับไปหาโค้ชวิ่ง ไปหาคนวิ่งเก่งๆเขาแนะนำครับเขาจะบอกเลยว่ารองเท้าแบบนี้จะดีกว่า แล้วมันช่วยคุณได้เยอะแล้ว save เวลาคุณมหาศาล ผมเคยมีเพื่อนเพื่อนผมนะที่เป็นนักวิ่งเลยก็กุณานะตอนนั้นก็เชียร์ให้ผมวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้วิ่งนะสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็มาสอนวิธีการวิ่งให้ มันช่วยได้เยอะครับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วมันตอบโจทย์นะครับผมเขียนนะผมก็ไม่ได้บอกผมเขียนเก่งอะไรหรอกแต่ผมเขียนได้ดีขึ้นเพราะผมไปเรียนกับคนที่เขาเขียนเก่งไงผมเรียนกับพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงผมเรียนกับพี่แหม่มวีรพรนิติประภานักเขียนซีไรต์มีโอกาสได้คุยกับคุณกล้าสมุทรวณิชนักเขียนเหล่านี้คือระดับท็อปของประเทศทั้งนั้น ช่วยได้ครับ ข้อ 22 ครับ บางทีเราแค่อยากอยู่เหนือคนอื่น โดยลืมถามตัวเองว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือไม่ เคยเห็นการวิ่งที่แบบว่าไปวิ่งไล่คนอื่น ไปวิ่งแข่งคนอื่นทั้งที่คนนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจแข่งกับเรานะก็เอาไปแข่งแล้วเสียเวลาเราด้วย แล้วก็เหนื่อย ไม่จำเป็นเลยนะ คุณจะไปชนะก็ทำไมชีวิตก็เหมือนกันนะเอามาปรับใช้กับชีวิต บางทีคุณไปแข่งเขาทั้งๆที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณจะแข่งกับเขาอะไม่รู้จะไปแข่งทำไมเหนื่อยเปล่าด้วย 23 นะครับ ความสำเร็จเนี่ยเท่ากับความต้องการที่มากพอบวกความเชื่อที่เราจะทำได้ครับ ชอบคำนี้นะครับ คุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องมีความต้องการมากพอ คุณอยากวิ่งมาราธอนจบ คุณต้องมีความต้องการที่มากพอ เฮ้ยผมอยากวิ่งมาราธอนแต่ถ้าเกิดคุณมีแต่ความต้องการนะคุณไม่มีความเชื่อคุณทำได้คุณก็ไม่ทำอ๋อแต่คนอย่างเราวิ่งไม่ไหวหรอกคุณก็จบ คุณอยากรวย100 ล้าน คุณต้องมีความต้องการให้มากพอ ถ้าคุณไม่อ๋อรวยก็ดี คุณก็ไม่เริ่มทำโอ้ยผมอยากรวยจริงๆอาจารย์ผมอยากรวยผมอยากรวยผมอยากรวย แต่ผมทำไม่ได้หรอกอาจารย์คนอย่างผมมันโง่อ่ะก็จบ เพราะฉะนั้นมันต้องมีความต้องการที่มากพอและความเชื่อที่เราจะทำได้ 24 นะครับ การไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น สังเกตไหมครับ เกือบทุกตอนเลยนะหนังสือแนว how to แนวพัฒนาตัวเองทุกเกือบทุกเล่มเลยอะพูดถึงว่าอย่าไปเปรียบเทียบเขา เปรียบเทียบกันเสียเวลา แล้วเราก็จะทุกข์เปล่าๆ วิ่งก็ไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอก แข่งกับตัวเองก็พออ้าวถ้าอยากแข่งอะให้สถิติมันเร็วขึ้นก็พอ ไม่ต้องไปเห็นว่าโอ้โหคนนั้นทำไมตัวใหญ่กว่าเราแต่วิ่งเร็วกว่าเราไม่ปล่อยเขาเถอะ เพื่อนคนนี้แต่ก่อนอ่อนแอกว่าเราทำไมเดี๋ยวนี้มันวิ่งเร็วกว่าเราปล่อยเขาเถอะดีใจกับเขาเถอะเนาะ และ25นะครับ สิ่งดีๆอยู่รอบตัวเราเสมอ เราแค่คอยมองหาแล้วเราจะมองเห็นครับ นั้น อย่างการวิ่งเนี่ยมันคือสิ่งดีๆที่มันเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวสำหรับน้องชายผมนะครับ แล้วเขาก็ สุดท้ายเขาก็ถอดรหัสมันเจอ แล้วเขาก็มาใช้ ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมก็ไม่ได้วิ่งนะครับ คือเคยวิ่งแล้ววิ่งอยู่หลายปีเลยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ชอบ การไปตีแบดมากกว่า แต่ผมกำลังบอกว่าพอผมอ่านเรื่องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะ ผมก็เริ่มที่จะเอาไป apply กับการตีแบด กับงานอดิเรกอื่นๆ ที่ผมเคยจัดให้ฟังแล้วนะครับ การอ่านหนังสือหรือหลาย ๆ เรื่อง แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช้ได้เหมือนกันเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ไม่ได้กระตุ้นว่าทุกคนต้องออกมาวิ่งนะ แต่เป็นหนังสือที่ผมคิดว่า เราลองนึกถึงงานอดิเรกหรืออะไรก็ตามที่เราชอบทำ แล้วถอดรหัสสิ่งที่น้องชายผมเขียน ใครวิ่งอยู่แล้วเนี่ยตอบโจทย์แน่ๆ เพราะว่าตัวอย่างในนี้มันเป็นเรื่องวิ่ง แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่วิ่งเนี่ยนะ เราไม่คิดว่าตัวเองจะวิ่งอ่ะยกตัวอย่างนะครับ ไม่ได้แปลว่าอ่านเล่มนี้ไม่ได้ประโยชน์ อ๋อหนังสือมันเขียนเรื่องวิ่งเราไม่สนใจ ผมว่าใช้ได้อย่างตัวผมเป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผมก็เอามา apply หรือว่าเอามาประยุกต์ใช้กับเรื่องของ การ ตีแบดการออกกำลังกายหรือจะเรียกว่าชีวิตประจำวันอื่น ๆ ที่ผมทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนนะครับ คราวนี้น้องชายผมเนี่ยจะไปขึ้นเวทีที่งานสัปดาห์หนังสือ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับจะเป็นที่เวทีกลางในวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 นี้เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ โดยน้องชายผมแน่นอนนะเป็นนักเขียนคุณมนตรีร่มโพแล้วก็ได้เรียนเชิญคุณเอิญนะครับ ถ้าใครเป็นนักวิ่งก็น่าจะรู้จักคุณเอิญเป็นอย่างดีนะครับ คุณจิราพรกมลรังสรรค์นะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นนักวิ่งคนรุ่นใหม่เนี่ย แล้วก็คุณจารุวรรณเวตระกูลเป็นบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์วิชซึ่งตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ แล้วถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ วันเดียวกันนั้นเองนะครับ น่าจะมีที่ บูธ C1 ด้วยนะครับ น้องชายคุณมนตรีเนี่ยจะอยู่ที่บูธ C1 D50 เนี่ยเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับ D50 ก็เป็นบูธของ C1 เผื่อใครจะแวะไปทักทายนะครับ พูดคุยหรือขอลายเซ็นหนังสือนะครับ แวะไปได้นะครับ วันที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับ ก็เอามาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.